ขึ้นบ่อชันๆครับ <laughs> กับทีมงานซุปเปอร์เอ็กครับ SK200 สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ นี่ทีมงานนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ในบรรดา6ทีมครับ ขุดสระ ลูกโค้งๆ <laughs> ซุปเปอร์เอ็กครับ อันนี้ไปเทที่เดียวกันครับจะใช้200ในการขุดลุยโคลนเลยครับตักผสมไปเลย ผสมดินโคลนไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูคันใหญ่ๆตักเขาใส่กี่ตักนะอันนี้ยังไม่ได้นับครับ2ตักแล้วมั้ง <laughs> ลุยโคลนขุดเลยครับผสมไปเลย ไม่ได้สนใจอะไรละ ดินทั้งนั้นตังทั้งนั้นครับ นี่นะครับทีนี้ก็เป็นเวรกรรมของ บรรดาหกล้อดาวไม่ใช่ <laughs> รถเกรด หรือว่ารถไถนั่นแหละ แต่ไม่น่ามีปัญหานะ แค่ผสมไปเฉยๆ ขึ้นทางชันๆโค้งๆครับ อุ้ยดินเหลือค่อนข้างจะเยอะครับ สบายเลย ได้200มาตักครับ ซุปเปอร์เอ็ก ต้องรอนะ ต้องรอหกล้อดำครับ เพราะว่า หกล้อดำวิ่งไม่ทันอยู่แล้วครับ200ตักใส่ประมาณกี่ตักเดี๋ยวมานับดูครับ อ่ะฉลองด้วย แดงชึ่งคืนครับ1ตักแรก ตักที่2ครับ โอ้แม่เจ้า4ตักก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย3ตักแล้วครับ คุ้มเลยครับ4น่าจะเป็น4กับอีกครึ่งปุงกีนะ <laughs> นะ4แล้วอีกครึ่งมุงกีครับทีมงานนี้จะมีรถค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ200ตักอ้าวแถมอีกเล็กน้อย ไป ลุยโคลนตักเลยครับผสมไปเลย แบบนิ่มๆครับเชือดนิ่มๆ นี่แบบเนี้ยใช้ไปเลย10 ปีก็แหนบไม่หักครับ ขับแบบนี้ครับหยอดหยอดปิน โอ้มาเยอะแยะเลย เจอ200ไปนี่6 ล้อดำสบายเลยครับ ดินเหลือค่อนข้างจะเยอะนะ เยอะมากโอ้ดินแข็งครับ อ่ะถอยมา นี่ครับมาแล้วครับเมกา ดำ Green <laughs> สีเขียวครับอันนี้ก็เขียวเหมือนกัน อันนี้เขียวตอง โอ้ชอบมากเลยครับ รุ่นนี้ ปุ้งกีใหญ่ ใส่แค่4-5 ตัก4 ตักครึ่งครับ เต็มละ ตักให้6 ล้อดำนี่ไม่เหนื่อยนะคนขับอุ้ย ดูครับดินมันแข็งขนาดไหนครับ สไลด์ตามไปเลย เดินออกก่อน เดี๋ยวตั้งลำใหม่ <laughs> ดินดานครับ แบบนี้ ถมสบายๆ เต็มเร็วครับ รถค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ยรถใหญ่ๆอย่างนี้ต้องมีทีมงานประมาณสัก11-12 คัน ถึงจะทันกินครับ แล้วก็ได้เที่ยว แต่ดินแข็งไม่นิดนึงเลยตักช้า ตักยาก เดี๋ยวเปลืองเชื้อเพลิงครับ จ้วงลึกๆ ส่วนมากมีแต่ ฮีโน่ครับเมกา มาแรงมากครับช่วงนี้ อิซูซุไม่ค่อยมีนะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้เป็นตามกระแสครับ กระแสเข้ามาแรงมาก ฮีโน่ ไม่ว่าไอ้หน้ายักษ์ไม่ว่าจะเมกา ไม่ว่าสิงห์ไฮเทค <laughs> ช่วงนี้มาแรงครับ แล้วก็ขายได้ราคาด้วย แพงๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ต่ำกว่า 80 90 หรือว่า800,000 900,000นะไม่ใช่80 บาท ไม่ใช่80 90 บาท เป็นแสนครับ อ๋อ อันนี้สีแปลกๆสีเปลือกมังคุด ตักเร็วเต็มเร็วไปก่อน ไป เต็มแล้ว ต้องคอยขยับรถอยู่เรื่อยนะมันตักแล้วมันไหลไปตาม <laughs> สไลด์ไปตามเลย ดินแข็ง อันนี้รถดันก็สบายครับ ทอมแอนเจอรี่ <laughs> ถ้าวางน่ากลัวมาก แค่มันแข็งเนี่ยเห็นไหม แข็งมาก อย่างนี้ต้องเจาะด้วยแคทครับ โคลนไม่ต้องเอาออกครับเก็บให้หมดเลยให้สะอาด โอ้ เต็มแล้ว แป๊บเดียว อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ